ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ พาสาวน้อยมาช้อปปิ้งที่เมืองแมนเชสเตอร์
Go get,
นี่ก็แม่สมศรีก็เป็นคนขับสาวน้อยก็เป็นมือกล้องนะคะ
go, go get phone case, go get seaweed, go get
อ่า โอ้
food, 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 yes, yes.
สาวน้อยนางก็ออเดอร์ใหญ่เลยจะเอานั่นจะเอานี่จะเอานั่นจะเอานี่นะคะ เอาไม่ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เรา
No, your phone case.
ซับ จางซับจางแล้วเราเอาไม่ได้นะคะ วันนี้เป็นวันอ่า Boxing Day ก็คือเป็นวันที่เซลล์นะคะเซลล์ก็คือของจะเซลล์หลังจาก Christmas Day เราไปช้อปปิ้งอ่าไปดูว่ามีอะไรเซลล์บ้างนะคะไปดูว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ เราไปดูกันนะคะว่ามีอะไรขายบ้างวันนี้ เขามีของลดราคามีอะไรบ้างที่ลดราคานะคะ มากันสองคนแม่ลูกให้หนุ่มๆอยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวตามไปดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามไปเลยค่ะประตูเมือง ประตูเมืองจีน หรือว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไชน่าทาวน์